สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันเสาร์นะคะ หลังจากที่หายไปหลายวันนะคะทุกคน ฝนตก เราก็เลยไม่ได้เข้าป่านะคะ วันนี้ก็เลยมีโอกาส มีเวลาได้เข้าป่านะคะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ แดดออกนิดหน่อย อากาศก็โอเค อากาศดีนะ ณ ตอนนี้นะคะ อากาศดี เราพาทุกคนมาเก็บเห็ดจ้ะ นี่นะคะ เราได้เก็บเห็ด ดอกตูมด้วยนะคะ เพราะว่า ฝนตกหลายวัน ฝนตกหลายวัน เห็ดก็เลยออกนะคะทุกคน นี่ เราคัดเอาแต่ดอกใหญ่ๆ เดี๋ยว ดอกเล็กๆที่เหลือไว้ก็ เดี๋ยวเขาจะเกิด เอ้ย ไม่ใช่จะเกิด เขาเกิดแล้ว <laughs> เขาจะโตนะคะ นี่ ที่โตแล้วก็อยู่ในนี้ มากับพี่อ้วนนะคะ แล้วก็โคโค่จ้ะ เราเข้ามาก็เจอรถหกคันนะคะ สองคันจอดอยู่ข้างนอก แล้วก็สี่คันมาที่หลังเรา แต่ว่า สองคันข้างนอกอ่ะคือเก็บเห็ดนะคะ แต่ว่า สี่คันที่วิ่งเข้ามาเนี่ยก็คือเขามีรหัสเนี่ย แล้วก็มีอีกคนนึง เขาก็ทักทายเรา ตอนแรกนะ เขาก็ทักทายเรา แล้วเขาก็บอกว่าเขามา ทำที่ยิงสัตว์นะคะทุกคน แล้วก็ สักพักหนึ่งเขาก็ขับรถ ตามหลังเรามา แล้วเขาก็ถามเราว่า เธอเห็นหมาไหมตัวสีดำๆ เป็นหมาล่าสัตว์นะคะทุกคน หลุด หลุดจากรถเขานะ เขาเป็นรถตู้เล็กไง อู้สวยจัง แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ รถก็วิ่งสวนกันไปสวนกันมา เขาตามหาหมาตัวนั้นนะคะทุกคน อุ๊บ ซึ่งเขาก็จำเราได้นะ สองคันน่ะแต่เจ้าของหมาน่ะ ยังไม่เคยเห็นนะเพิ่งเห็นเขาปีนี้ ก็ยังไม่ได้ เขายังไม่เจอหมาเขาเลยนะเนี่ยเขาก็ยังวิ่งไปวิ่งมาอยู่เลย เขาก็เลยบอกเราว่าหมาเล็กๆระวังด้วยนะอะไรเงี้ย อืมก็เลยบอกว่า หมามันน่าจะได้กลิ่นกันนะถ้ามันมาใกล้กันอ่ะ อืมแต่ก็ ช่วยดูให้เขาแหละ อืม เขาเปิดรถ ปุ๊บมันก็วิ่งออกมาเลย เขาเอาไม่ทันไงหมา มันแบบว่า พอได้กลิ่นแบบกลิ่นป่าเงี้ย มันก็แบบตื่นเต้นอะเนาะมันก็วิ่งออกมาเลย ทีนี้ ยังหาไม่เจอยังไงเขาก็ต้องหาให้เจอวันนี้แหละ เพราะว่าไม่งั้นนะ มันต้องแบบ อันตรายอ่ะ <coughs> เพราะว่า อันตรายกับกับหมานั่นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปกินเวลาถ้าเกิดว่า ยังตามหาไม่เจอค่ำมืดมาปุ๊บมันต้องหิวใช่ไหมล่ะ เผื่อมันไปกินอะไรแบบไม่ดีเข้าอ่ะเป็นเชื้อโรคอ่ะทุกคน เขาเตรียมมาทำ ห้างล่าสัตว์กันแล้วทุกคน ยังไม่ถึงเดือนตุลาเลย ยังไงกันแน่อ่ะ ปีนี้ อะไรก็มาเร็วหมดนะ เห็ดก็มาตั้งแต่ กลางเดือนมิถุนา จะหมดแล้วเหรอเนี่ย จะหมดแล้วเหรอจ๊ะ ไม่น่าใช่นะ <laughs> ยังเก็บไม่ได้ครบทุกเห็ดเลยนะทุกคน อย่าพึ่งเด้อ ให้ฉันได้เก็บเห็ดก่อน <laughs> ยังไม่ครบเลยเห็ดพึ่งยังไม่ได้เก็บเลย จะมาล่าสัตว์กันซะแล้ว นั่นนะป่าเห็ดดำ <laughs> ฉันแวะเวียนมาหา ลาดเราเฉยๆนะเนี่ยดูสิ <laughs> โอ้ย วันนี้เอาจริงๆนะ ตั้งใจจะมาหาดู เห็ดผึ้ง แล้วก็ เห็ดดำมาดูว่า ป่ายังอยู่ไหม <laughs> โอ้ย แมลงยุง บ่ได้ บ่ได้ ทุกคนเรามาเจอเห็ดดำนะ ออกตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ มันเน่าๆไปแล้วก็มี อันนี้ก็กำลังจะออกเนี่ยทุกคน เห็นไหม เออเออ อืม เราจะเก็บเอาไปกินก่อนนะคะ แหกหมานไง ต้นปี <laughs> คนอื่นเขาเก็บไปจนว่า เราก็เพิ่งได้เก็บ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ใช่ไหม ไม่เป็นไรหรอก เก็บตอนไหน อย่างน้อยก็ได้เก็บแล้ววะ <laughs> เฮ้ย จะกี่ดอกก็ไม่เป็นไรหรอก เก็บไป เอาหมาน เผื่อจะเจออีกสัก สองสามกลุ่มน้อยๆเนาะ มันกำลังออกทุกคน ออกไปแล้วตอนนี้มันโดนแดดมาก มันแห้งเลยเห็นไหม อึบอึบ ฝนตกไม่ต่อเนื่อง เจอเห็ดอะไรก็เก็บไป อึบ ถ้ามันไม่โดนตัดนะมันก็เยอะนะ เห็ดดำ ตรงนั้นมันโดนตัดไปไง โอ้โห ขาเบ้อเร่อเลย ถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยนะ เก็บดอก เก็บไปแบบสภาพดีๆสวยๆยากมากเลย จริง เพราะว่ามันไม้มันล้มทับแล้วไง ปึ๊บ เนี่ย เห็นไหม แตก มองเห็นไกลๆตรงนู้นไม่รู้ว่าใช่เห็ดดำหรือเปล่า ถ้าใช่นะกลุ่มเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวต้องไปดู แต่อาจจะไม่ใช่ สีเข้มเหลือเกิน สรุปว่าไม่ใช่นะคะ <laughs> เป็นเห็ดพิษนะคะทุกคน แต่มันสีมันเหมือนไง แต่มันไม่ใช่ <laughs> อุตส่าห์ดีใจนะ บอกขอให้ใช่นะ แต่ไม่ใช่ <laughs> เออ นี่ โอ้ โอ้ยเนาะ เรามาไม่ถึงวันนั้นน่ะ มันมืดก่อนไง แล้วตอนนี้พอฝนไม่ตกหลายวันเราก็ไม่ได้มาใช่ไหม ตอนนี้ ฝนตกไปสองวัน พอมามันก็เป็นสภาพแบบนี้เลย นะคะทุกคน อันไหนที่มันไม่ไหวจริงๆเอาไว้ก่อนนะ อันนี้มันอยู่ใต้ต้นไม้นั่นเนี่ย ต่ำๆเตี้ยๆ อึบ ทุกคนดู สภาพมันใช้ไม่ได้แล้วนะ อันนี้ก็ไม่ได้แล้วล่ะ เนี่ยดูดิ อันนี้ดอกเดียวเนี่ย เอาไปก็แตกนะทุกคน อืม มาซ่อมไม่ได้ ไม่เป็นไร เลือกเอา อันที่มันได้เนาะ เราเจออีกสองคนนะคะ แล้วก็ลูกน้อย หนึ่งคน น้อยมากเลยด้วย <laughs> นั่งรถเข็นเลย เด็กน้อยยังเด็ก คาบขวดนมอยู่เลย <laughs> โอ้ยหนอ ดอกมันใหญ่ทุกคนมันแล้วก็เต็มถังเร็ว เดี๋ยวจะเขี่ยเอา กิ่งไม้ออกก่อน นี่ เครื่องบินมาอีกแล้ว <laughs> เครื่องบินมาอีกแล้ว เครื่องบินมารับแล้วทุกคน เกือบเต็มแล้วทุกคน เดี๋ยวจะเอาถังใหม่ไปเก็บนะคะ นี่ แยกถังไว้แล้วแหละ ได้มาเก็บพอหอมปากหอมคอนะคะทุกคนหนึ่งถัง เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ